การจัดการทีมของเอริกเทนฮากกำลังถูกพูดถึงเยอะมากณนาทีนี้นะครับ โดยเฉพาะกับประเด็นการรับมือของเจดอนซานโชนั่นเองนะฮะ ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแบนเลยนะครับไม่ให้เจดอนซานโชมาใช้สิ่งอำนวยความสะดวกของบรรดาทีมชุดใหญ่ในสโมสรนะฮะ แล้วก็ ให้ทางด้านของมิดฟิลด์ชาวอังกฤษเนี่ยนะครับไปนั่งทานอาหารกับบรรดานักเตะเยาวชนนั่นเองนะครับเอ่อเรื่องนี้เนี่ยมันถูกพูดถึงกันไปต่างๆนานานะครับว่าเอ้ยเทนฮากทำเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับมีเป็นการรับมือที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่านะครับซึ่งผมบอกเลยนะฮะว่าถ้าเกิดคุณไม่ทำแบบนี้นะครับกับนักเตะที่มาวิพากษ์วิจารณ์คุณออกสื่อแบบนี้นะครับถ้าเกิดคุณยังเอ็นอ่อนผ่อนตามไปเนี่ยนะฮะมันอาจจะเสียระบบการปกครองได้นะนักเตะคนอื่นๆมันอาจจะ มีพฤติกรรมเลียนแบบกันก็ได้นะครับและล่าสุดนะฮะมันก็มีอดีตอ่ะไม่ใช่อดีตนักเตะต้องบอกว่ามีนักเตะคนหนึ่งครับที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เอ่อเอริกเทนฮากอย่างอย่างมากเลยนะครับเรียกว่าวิจารณ์แรงๆวิจารณ์แรงๆเลยนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกรณีของการรับมือเจดอนซานโชก็แล้วแต่แต่มันก็เป็นอ่าเขาเรียกว่า มันออกมาพูดถึงวิธีการบริหารงานของแมนเชสเอ่อของเอริกเทนฮากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นั่นก็คืออาร์ตูโร วีดาลนั่นเองนะครับอาร์ตูโร วีดาลเนี่ยเขาวิพากษ์วิจารณ์เอริกเทนฮากในเรื่องของการรับมือเคสของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับบอกว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยนี่คือนักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะเว้ยคุณเอาเขาออกจากทีมได้ยังไงเขาเป็นเอ่อคนที่ยิงประตูให้คุณมากมายเนี่ยนะครับแล้วคุณไปปลดเขาออกจากทีมอย่างนี้ได้ยังไงไอ้แล้วเขาบอกว่าไอ้คนเนี้ยไอ้โค้ชคนเนี้ยนะครับไอ้เอริกเทนฮากเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอ่อ complicated ก็คือเหมือน character ที่ค่อนข้างวุ่นวายยุ่งเหยิงอะนะครับเหมือนเหมือนเหมือนเดาทางไม่ถูกอะไรเงี้ยดูลึกลับซับซ้อนอ่ะประมาณนี้ นะครับพอผมได้ยินอาร์ตูโร วีดาลพูดแบบนี้นะครับผมก็เลยรู้สึกว่า มึงรู้จักเอริกเทนฮากมากน้อยขนาดไหนวะฮะอาร์ตูโร วีดาลคุณทำเป็นพูดไปเรื่อยอ่ะอันนี้พูดตรงนะครับว่าพูดไปเรื่อยนะครับสื่อแม่งไปหยิบคำพูดของอาร์ตูโร วีดาลแม่งมามานำเสนอนะครับจากการที่เขาไปพูดตอนที่เขา stream อ่ะตอนที่เขา stream อ่ะไอ้การ stream เนี่ยผมว่ามันเป็นมันเป็น feel ที่มันเป็น feel การการการพูดที่แบบบางทีก็พูดไปเรื่อยเหมือนกันนะแล้วนักเตะอย่างอาร์ตูโร วีดาลอ่ะคุณจะไปหาสาระอะไรกับมันวะนะครับผมผมผมพูดในเคสที่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไปอ่านอาจจะไปหลงเชื่ออาจจะไปเอ่อคิดว่าเฮ้ยวีดาลวีดาลแม่ง พูดได้ตรงดีเว้ยพูดได้โดนดีเว้ยอะไรประมาณเนี้ยก็เลยอยากจะบอกว่าคุณอย่าไปอะไรกับไอ้นักเตะคนนี้มากเลยครับเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยดูดิทุกวันนี้ก็นู่นอ่ะไปค้าแบบไปเล่นอยู่แบบนอกนอกสารระบบลีกใหญ่แล้วนะครับแล้วก็เอ่อก่อนหน้านั้นเนี่ย คุณก็รู้นะครับว่าอาร์ตูโร วีดาลเนี่ยแม่งเป็นนักเตะ character แบบไหนแม่งโคตรขี้เมาเลยเมาแล้วขับบ่อยมากอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเชื่อมึงยังไม่ทันรู้จักเอริกเทนฮากแบบถึงพริกถึงขิงถึงเนื้อถึงตัวแบบฮุกวงในเขาอะแล้วคุณไปพูดถึงเขาแบบนี้ได้ยังไงวะผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะเออนะครับและอีกอย่างเนี่ยผมจะบอกว่าการรับมือของเอริกเทนฮากในแต่ละเคสเนี่ยมึงลองมาเป็นกุนซือที่เจอสถานการณ์แบบนี้ดูนะครับวีดาลผมว่าเผลอๆแม่งชกกับนักเตะแล้วไอ้ตัวไอ้วีดาลเนี่ยนะครับพูดตรงๆนะฮะทั้งกรณีที่คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เอริกเทนฮากออกสื่อไปออกไอเพียสมอร์แกนเนี่ยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเป็นเคสของเอ่อเจดอนซานโชนะครับที่พิมพ์ข้อความตอบโต้เอริกเทนฮากออกทางโซเชียลมีเดียซึ่งผมเชื่อว่าลองเป็นอาร์ตูโรวีดาลเนี่ยที่ทำเป็นพูดดีแบบนี้นะครับถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ผมว่าเผลอๆได้ได้ต่อยกับนักเตะแล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับลงความเห็นมาได้เลยนะครับ